สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปรับน้องหนุ่มมาจากโรงเรียน เรามาชมทุ่งนา น้ำมาแล้ว น้ำมาไหลเต็มห้วยแล้วจ้า แบบเยอะเลย เรามาชมทุ่งนาของเรา ข้าวกำลังตั้งท้อง เขาตั้งท้องเขียวขจีแล้วครับผม นาเราติดฝายติดห้วยน้ำเต็มเลย นี่ก็ทุ่งนาเราถึงนู่น สุดลูกหูลูกตาเลย มาน้องนม หนุ่มดูอะไร
ดูน้ำครับ
มา โอเค มา มา เดินดูทุ่งนาล่ะ เดี๋ยวไปจีไปถึงนู่น นู่นบ้านของเราอยู่ไกลๆ ไปย่างไปเบิ่งเขา ป่ายังงามเลย บนท้องฟ้า คุณ เป็นคู่สวยแห่งนี้มาส่องนี้ครับ มันต้องเห็นสวย ท้องฟ้าสวยมาก ดูท้องฟ้า เป็นทางสวยเลย เห็ดออกเลยแถวนี้เขาเจ้ามาหาเห็ด แต่เราไม่ได้กินสักที นาเราติดฝายนี่ก็จะเป็นสะพาน น้ำถึงท้องสะพานแล้ว ถัดไปก็จะเป็นฝาย ห้วยน้ำล้น สะพานห้วยศรีสะกระบือ เราเดินไปดูน้ำฝายบ่ รถเขาจอดขวางทางเขาบ่
น้ำเต็ม เรามาดูกันอยู่ตรงนี้ น้ำเต็ม
ลงมาได้ลูกมีแต่น้ำ เอาน้ำควงไว้ น้ำมันเสาะเองมัน แค่นี้ละ แล้วเราขี่รถไปก็ได้ปะ มันใกล้ แล้วเราขี่รถไปปะ มา
แล้วเราขี่รถ
แรงมาก นู่นฝั่งนู้นนาเรา ตรงนี้สะพานแล้วก็เป็น เดี๋ยวเราจะไปเบิงฝายว้าวฟ้าร้องมาแล้ว อันนี้บ้านลุงอาก ว้าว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  ฟ้าก็ห้องมาเว้ย รกจัง เสียงน้ำไหลเด้อ อันนี้นาลุงอากบ้านลุงอาก ฝั่งนู้นข้ามถนนเป็นทุ่งนาของเรา เราไปดูน้ำฝายแหบไปใกล้เด้อ จะตกน้ำรอแม่น้ำ นะนุ่มจับมือ เสียวตกน้ำ ตัวนี้จะเป็นฝาย ห้วยศีรษะกระบือ โอ้โหย ยืนดูตรงนี้ โอ้ น้ำไหลยางแรงเลย ไป น้ำไหลแรงมาก อืมไหลมาจากสะพานที่ทุ่งนาเรา มาลงตรงนี้ เป็นตะยานนะน้ำแห้งเกิน น่ากลัว อาหนุ่มยืนข้างๆเดี๋ยวแม่ถ่ายจับตรงนี้ จับดีๆเลยเสียว เออ โอเคมาถ่ายให้แม่บ้างอ่ะเดินมา อ่ะ ได้ จับตึ้ง เย็บ อืม ไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวกล้องมัน ยังไม่ทัน แล้วมันไม่ยาก น้ำแรงแห้งหวาดเสียว ไปจับมือ เดี๋ยวเราถ่ายกล้องหน้า มาดูน้ำฝายน้ำแรงมาก ว้าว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 
ไปเลยครับ
เอาพวกน้ำฝาย
ไปเลยครับ
น้ำแรงสุดครับผม
มีอะไร
มันคม ดูน้ำแรงน้ำไหลแรงมากน้ำฝายห้วยศีรษะกระบือ นุ่ม เดินไปรถ ดูเสร็จแล้ว กลับบ้านเรา นู่นบ้านเราอยู่ไกลๆ โอ้ฝนจะตกแล้วค่ะกลับบ้านกันก่อนจ้า น้ำไหลมาจาก สะพานมาลงน้ำฝาย ไปเบิงป่าบ่ป่าใดบ่ ดูเสร็จแล้วน้ำฝายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ